คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะต้อมมีแนวทางหวยมาเล สูตรวัดดวงนะคะแล้วก็เลขชุดสามตัวมาฝากนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูผล ของวันที่ สิบสามนะคะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงเข้าไหม ของมาเลนะคะหลังจากที่เราเข้า บนล่างนะคะสูตรในตารางมาเลไปแล้วนะคะสูตรวัดดวงเพื่อนๆคะผลออก หก แปดศูนย์นะคะแล้วก็ หนึ่งแปดนะคะเพื่อนๆ สูตรในตารางเราเข้าบนและล่างนะคะตัวกลับสูตรวัดดวงเราหลุดนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงหลุดแล้วก็เลขชุดสามตัวนะคะ หกแปดศูนย์ก็ไม่เข้านะคะ ยังไงเราก็ไปตามกันต่อเนาะเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นได้นะคะ ถ้ายังไม่ชอบสูตรในตารางมาเลก็มาดูสูตรวัดดวงเลยนะคะมาดูกันเลยนะคะเลขเด่นนะคะจะเป็นเลข เจ็ด กับเลขศูนย์นะคะ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์เนาะ มีเจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะเลขศูนย์มีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ห้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆตัวกันก็คือเลขสี่ค่ะ กันเลขสี่นะคะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดตัวสุดท้ายก็คือสี่เก้านะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขเจ็ดรูดเลขศูนย์นะคะวันนี้ แล้วมาดูชุดเลขสามตัวกันต่อเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะตัวแรกนะคะศูนย์ห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ ศูนย์สี่เก้านะคะ หนึ่งเจ็ด เก้า หนึ่งแปดเก้านะคะ สองสองแปด สามแปดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง แปดสามแปด ชุดสุดท้ายก็คือ เก้าสี่หนึ่ง นะคะ เพื่อนๆคะ ซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับ วันนี้ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รับทรัพย์กระเป๋าตุง วันอาทิตย์นะคะ ในวันหยุดเนาะ ไปไหนมาไหนก็พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตเนาะ ที่สำคัญรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย